ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับพื้นฐานช่างใหม่นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกการใช้หวีที่ถูกต้องนะครับ ฝึกการจับหวีนะครับ แน่นอนว่าเรื่องหวีนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าเราจะต้องมาฝึกกันด้วยเหรอ ก็แค่จับหวีจับยังไงก็ได้นะครับ แน่นอนนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าหวีเนี่ยเป็นอุปกรณ์ตัดผมที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆไปเรียนตัดผมเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะให้เพื่อนๆเนี่ยฝึกการใช้หวีเนี่ยทั้งวันจนเพื่อนๆเบื่อแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปคำตอบนะครับสำหรับคนที่กำลังเรียนตัดผมนะครับ หรือว่าเริ่มจะเรียนนะครับ ก็ฝึกตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะช่วยทำให้เราตัดผมเป็นเร็วขึ้นนะครับ โอเค เรามาดูในเรื่องของหวีก่อนนะ ที่เราใช้หลักๆในการตัดผมนะครับ ก็จะมีหวีซอยนะเพื่อนนะ แล้วก็หวีใหญ่นะครับแบบนี้ก็เรียกหวีใหญ่ แบบนี้เนี่ยเขาเรียกหวีซอยนะ หวีซอยก็จะมีหลายขนาดนะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่สีหลากหลายสีนะเพื่อนนะ โอเค และต่อมานะครับ หลักๆอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือหวีเล็กนะครับ หวีเนี่ยทำหน้าที่สามารถที่เก็บรายละเอียดนะครับผม แล้วก็สามารถที่ขึ้นทรงรองทรงต่ำนะครับ หรือหวีเนี่ยใช้เก็บรายละเอียดของการเฟดนะครับ ส่วนหวีใหญ่นะครับ ที่ช่างตัดผมนิยมใช้กัน ก็คือการใช้เก็บขอบขึ้นทรงนะครับ เก็บรายละเอียดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าหวีตัวนี้หลักๆที่เราใช้บ่อยที่สุดก็คือหวีใหญ่นะครับผม แน่นอนนะครับ ถ้าใครที่ ใช้หวีอยู่ดีๆนะครับ หวีเกิดตกลงพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่า ไม่ดีนะครับ บุคลิกเราเสีย แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึก เราเนี่ยไม่เป็น professional นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการฝึกใช้หวีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันด้วยหวีเล็กเลยนะเพื่อนนะ การฝึกจับหวีเล็กนะครับ หวีเล็กเนี่ยเขาจะจับกันอย่างนี้นะเพื่อน หวีเล็กเนี่ยก็เห็นไหมครับ นิ้วมือของผมนะจะจับอยู่ประมาณสันนะครับ ตรงกลางประมาณนี้นะ เราจะไม่จับไอ้นี่นะครับ ไม่จับท้ายจนเกินไปนะ แล้วก็ไม่จับกลางจนเกินไปนะเพื่อนนะ แต่เราจะจับอยู่ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนนี้นั่นเองนะครับ เวลาจับให้เราใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับในการจับ จากนั้น ให้เราเอานิ้ว กลางนะครับ มาไว้ตรง กลางของหวีเล็กนะครับ นะเห็นไหมส่วนนิ้วทั้งสองนิ้วนี้เราก็กำไว้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับก็คือการ จับหวีนะครับที่ถูกต้องนะเพื่อนนะ มันเป็นแบบนี้นะครับโอเคนะครับเมื่อเราจับหวีเป็นแล้วนะครับเราจะมาพลิกหวีกันนะครับเพื่อนๆนะพอเราจับเป็นแล้วเราจะพลิกหวีเพื่อให้ตัวเราเนี่ยมีความเคยชินกับหวีนะครับ นี่นะครับการพลิกหวีนะครับให้เราใช้ นิ้วโป้งดันขึ้นนะครับ นี่นะครับ และมันก็จะกลายเป็นท่าที่2นะเพื่อนนะ ท่าที่2ของการจับหวีก็คือท่านี้นะครับ แล้วก็ พลิกขึ้นนะครับ พลิกลงนะครับ พลิกขึ้นนะครับ พลิกลงนะครับ ฝึกนะครับพลิกขึ้นพลิกลง พลิกขึ้น พลิกลงนะครับ ฝึกนะครับนี่คือการจับหวีนะครับและก็การฝึกนะครับ ในขั้นแรกนะของการเริ่มเรียนตัดผมนะครับ นะ พอเรา พลิกหวีเรียบร้อยนะครับพลิกหวีจนคล่องแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับถ้าเพื่อนๆไปเรียนในโรงเรียนเนี่ยนี่นะครับเราจะนั่งพลิกหวีแบบเนี้ยทั้งวันเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนเจอคลิปนี้เนี่ยก็ควรจะฝึกก่อนที่จะไปเรียนตัดผมนะครับ นี่นะครับพอเราพลิกหวีจนคล่องนะครับการพลิกหวีเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากนะครับจะทำให้เราเนี่ยมือเราเนี่ยจับหวีได้แน่นไม่ร่วงนั่นเองนะเพื่อนๆนะโอเคพอเราพลิกหวีให้ได้คล่องแคล่วแล้วนะเพื่อน ตอนนี้เราก็จะเพิ่มสเต็ปขึ้นมาโดยการ ดันขึ้น นะครับพลิกหวีดันลง พลิกหวีดันขึ้นพลิกหวีดันลงนะครับโอเคนี่นะครับภาพช้านะครับ ต่อมาเราจะทำแบบเร็วๆนะถ้าเราเริ่มถนัดแล้วนะ พลิกขึ้นพลิกลงพลิกขึ้นพลิกลงพลิกขึ้นพลิกลง พลิกขึ้นพลิกลงพลิกขึ้นพลิกลงงี้นะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ นี่นะครับเป็นการฝึกหวีเล็กนะเพื่อนๆนะและสเต็ปต่อมาของการฝึกหวีเล็กนะครับนั่นก็คือการใช้ปัตตาเลี่ยนเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยในการฝึกหวีเล็กนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับปัตตาเลี่ยนที่ผมจะใช้ฝึกนั่นก็คือปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะครับเหมือนเดิมตั้งท่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ใช้หวีนะครับ สเต็ปที่1เราก็มาอย่างนี้ก่อนเลยนะเพื่อนนะ ตักผมนะครับตักผมแล้วก็ปาดนะครับตักผมปาด ตักผมปาดจากนั้น เอียงหวีลงมานะครับเล็กน้อยนะครับตักผมปาด ตักผมปาดนะครับเช็คตักผมปาดนะครับเช็คตักผมปาด เช็ค ตักผมปาด เช็คตักผม ปาดนะครับ นี่นะครับก็เป็นการฝึกร่วมด้วยนะครับปัตตาเลี่ยนกับหวีเล็กนะเพื่อนนะโอเคนะครับเราก็จบไปแล้วนะในเรื่องของการฝึก หวีเล็กนะโอเคต่อมาเราจะมาดู การใช้หวีใหญ่การฝึกหวีใหญ่กันบ้างนะครับแน่นอนว่าหวีใหญ่เนี่ยคือ มันจะ ไม่ค่อยถนัดนะถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเรียนตัดผมเนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็จะมานะครับการจับก็ตั้งท่าเหมือนเดิมนะเพื่อนนะเหมือนหวีเล็กเลยนะตั้งท่าอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะ ใช้แบบนี้นะเพื่อนนะ นี่นะครับเราจะตั้งท่าแบบนี้ก่อนเลยนะครับ นิ้วโป้งอยู่ด้านบนนะครับอยู่สันหวีนี่ครับ ส่วนนิ้วกลางนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับผม เห็นไหมครับ เราก็ใช้นิ้ว ชี้นะครับ แตะเข้ามาตรงกลางหวีนะเพื่อนนะเห็นไหมครับนี่นะครับก็คือท่าการจับหวีนะเพื่อนนะ นี่นะครับท่าการจับหวีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเมื่อเราจับหวีได้แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะ ฝึกการพลิกหวีนะครับตอนนี้เป็นช่วงที่ยากนะครับผมไม่ง่ายนะครับบางคนบอกแค่พลิกหวีมันจะยากตรงไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเรียนตัดผมจริงๆเพื่อนๆจะรู้ว่ามันยากนะครับแล้วมันก็ ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะเพราะเราฝึกกันทั้งวันนะครับ กว่าจะเก่งหวีกว่าจะทำให้หวีเนี่ยไม่ตกหล่นนะครับ ก็ฝึกกันนานนะครับต่อมา เราก็ฝึกเหมือนเดิมการพลิกหวีเห็นไหมครับ เราก็ใช้นิ้วโป้งนะ เราจะใช้นิ้วโป้งของเรานะดันขึ้นลงนะ ดันหวีขึ้นลงอย่างนี้นะครับดูนะครับนิ้วโป้งดันลงนะครับ นิ้วโป้งดันขึ้น นิ้วโป้งดันลงนิ้วโป้งดันขึ้นนะครับ ลงขึ้นลงนะครับพอเราฝึกการพลิกหวีได้แล้วนะครับแล้วก็ step ต่อมานะครับ พลิกขึ้น พลิกลงนะครับพลิกขึ้น พลิกลงนะครับ พลิกขึ้นนะครับพลิกลงนะครับพลิกขึ้น พลิกลงนะครับ โอเคนะครับเราก็ฝึก step นี้นะครับ ให้ชินนะครับเพื่อนๆนะตั้งหวีเหมือนเดิมนะครับ การจับหวีเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะ ต่อมาใช้ปัตเตอร์เลียน การจับปัตเตอร์เลียนนะเพื่อนเราจับกันอย่างนี้นะครับ เพื่อนนะ การจับปัตเตอร์เลียนนะครับมีอยู่2วิธีนะครับ ด้านบนนะครับนิ้วโป้งอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับส่วนนิ้ว ทั้ง4นิ้วอยู่ด้านล่างนะเพื่อนนะนี่คือการจับปัตเตอร์เลียนนะครับ ผม การจับอย่างนี้นะครับก็คือการเก็บขอบนะส่วนการจับที่2นะครับก็คือการจับแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับ การจับปัตเตอร์เลียนก็คือการจับแบบนี้นะครับจับท่าที่2ก็คือไว้ใช้ในการไถด้านบนนะครับทรงนักเรียนนะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับตั้งท่าหวีเหมือนเดิมนะเพื่อนนะต่อมาเราก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนควบคู่กันไปด้วยนะครับ ปาดนะครับ พลิกลงนะครับเช็คผมพลิกขึ้น ปาดนะครับพลิกลงเช็คผม นะครับตักผม ปาดนะครับ พลิกลงพลิกขึ้น ปาดนะครับพลิกลงพลิกขึ้น ปาดนะครับพลิกลงพลิกขึ้น ปาดนะครับนี่นะครับก็เป็นวิธีการฝึกนะครับการใช้หวีใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆฝึกได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเรียนตัดผมเป็นเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ หวีเล็กก็เหมือนกันนะหวีเล็กแบบนี้ก็คือหวีซอยนั่นเองนะ หวีซอยการจับก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการจับนะแล้วก็นิ้วกลางเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นิ้วกลางจะอยู่ตรงนี้ และนี่นะครับก็คือการจับหวีซอยนะการจับหวีซอยเราจะไม่ได้จับอะไรเยอะมากๆนะครับเราแค่จับเพื่อให้มันอยู่มือเนี่ยครับให้มันไม่หล่นเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าหวีซอยเราจะไว้ใช้ในการซอยผมนั่นเองนะครับและต่อมาเนี่ยเพื่อนๆก็เป็นท่าของการฝึกทรงนักเรียนนะเพื่อนนะโอเคนะครับตั้งหวีขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จับปัตเตอร์เลียนแบบนี้นะครับแล้วก็ ไถเข้าไปนะครับ ไถเข้าไป ครับ ฝึกเลยนะครับ ตักผม นะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับในการตัดผมนักเรียนด้านบนนะอันนี้ก็สำคัญนะครับท่านี้เราต้องฝึกให้เคยชินนะครับเพราะว่าเราตัดทรงนักเรียนเนี่ยเราจะได้ตัดไวนะเพื่อนนะเราจะได้ตัดแบบ เร็วๆนะครับ ถ้าเราชินแล้วนะเราก็จะ รู้สึกว่ามันจะเร็วนะครับเราจะทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้เราฝึกการจับหวีการพลิกหวีกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเราจะฝึก นะครับขึ้นมาอีก step หนึ่งนี่ครับนั่นก็คือการใช้หัวหุ่นนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นขวดแก้วก็ได้นะเพื่อนนะ โอเคการฝึก step นี้ก็จะทำให้เราเนี่ยคล่องแคล่วมากขึ้นและก็รู้จักแนวนะครับในการวางหวีมากขึ้นนั่นเองนะ โอเคนะครับ นี่นะครับการฝึก step นี้นี่ครับเราก็วางหวีในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ แล้วก็ คลิกนะครับ เช็คนะครับแล้วก็ปาดนะครับสังเกตนะครับ ฟันจะต้องไม่ล้นลงมานะครับ ฟันจะต้องอยู่ด้านบนนะครับเสมอกับสันหวีนะ แล้วก็ปาดนะครับ ทำหน้าที่ปัตเตอร์เลียนจะทำหน้าที่แบบนี้นะครับเพื่อนนะ จะทำหน้าที่เหมือน วงกลมนะครับ เช็คผม ตักผม ปาด เช็คผมตักผมปาด เช็คผมตักผมปาดนะครับ เช็คผมตักผมปาดนะครับผม แน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ย ถ้าไปเรียนตัดผมนะเพื่อนๆก็ต้องได้ทำ สิ่งพวกนี้อยู่แล้วนะครับได้ทำทั้งวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูคลิปนี้แล้วทำตามนะจะดีที่สุดนะเพื่อนนะ มันจะทำให้เวลาที่เราเรียนตัดผมเนี่ย มันลดเวลานะเพราะเราทำเป็นแล้วในขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเราคล่องแคล่วเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ มันก็จะมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะมาในลักษณะนี้นะครับก็คือการเก็บขอบนั่นเองนะ มันก็จะไวนะครับเพราะว่านี่นะครับเหตุผล ในการ ให้พลิกหวีนะ เพราะว่าเราจะต้องเช็คด้วยนะเช็คผมแล้วก็ตัก ผมขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ ปาดนะครับ แล้วอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือเมื่อกี้เราทำแนวนี้นะครับต่อมาเราทำแนวนี้นะครับ เพื่อเก็บด้านท้ายทอยนะ เราวางหวีในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ เช็คผมตักผม ปาดนะครับเช็คผมตักผมปาดเช็คตักผมปาด เช็คตักผมปาด เช็คตักผมปาดนะครับ นี่นะครับเพื่อน นี่นะครับจะทำให้เรารู้มุม นะครับของการวางหวี นะครับ นี่นะครับเราก็ฝึก แบบนี้ไปด้วยนะเพื่อนนะ ก็จะช่วยได้มากเลยนะทำให้การตัดผมของเราเนี่ยไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและก็สนับสนุนต้าร์บาร์เบอร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ให้กับต้าร์บาร์เบอร์พร้อมกับกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย